สวัสดีครับส่งงานซ่อมนะครับวันนี้เป็นเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับลูกค้าส่งมาจาก จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันครับอำเภอแม่แตงนะครับคุณวีรพงศ์นะครับ ทางเราจะจัดส่งนะครับไปให้ทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ยกเครื่องใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดแฮนด์แล้วก็หูคล้องสายสะพายนะครับเปลี่ยนให้ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้หมดนะครับลูกค้าเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าขนส่งนะครับตัวนี้จะเทสก่อนการจัดส่งนะครับ สตาร์ทติดง่ายเสียงเงียบนะครับ รับจบให้ทุกอาการนะครับท่านไหนสนใจแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ลูกค้านำส่งเองนะครับมาส่ง วันก่อนนะครับทางเรา ได้แกะรื้อให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ลูกค้าไม่สะดวกมารับนะครับทางเราจัดส่งด้วยขนส่งพัสดุภัณฑ์ไทยนะครับ ตัวนี้รหัสเลขเครื่องของลูกค้านะครับ จี ซี เอ เอ็ม พี หนึ่งหนึ่งห้าสามแปดสองห้า นะครับตรงรุ่นของลูกค้านะครับ นะอย่างสวยเลยนะครับพร้อมใช้งานลองปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทอีกที สตาร์ทชิวๆเลยนะครับลองเร่งดู กดคันเร่งค้างไว้สักสิบวิ ไม่มีวอดนะครับ กดเร่งยาวๆได้เลยนะครับ จะทำการจัดส่งวันนี้นะครับเดี๋ยวจะทักบอกลูกค้าไปอีกทีนะครับตัวนี้ใช้ขนส่งพัสดุภัณฑ์ไทยรอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะครับสวัสดีครับ